สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับพระธรรมยามเช้า ในหัวข้อหลักของเราคือ พายุชีวิต พลิกวิกฤตด้วยพระคำ ตอนนี้เราพูดคุยเรื่องตอนที่สุดของข่าวประเสริฐ จากพระธรรม1โครินธ์ บทที่15ข้อ1ถึง34ข้อ56และ57
พระธรรม1โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 50 ถึง 57 ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าหมายความว่า เนื้อและเลือดจะมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ และสิ่งซึ่งเน่าเปื่อยจะมีส่วนในสิ่งซึ่งไม่รู้จักเน่าเปื่อยก็ไม่ได้ ดูก่อนท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีความล้ำลึกที่จะบอกแก่ท่าน คือว่าเราจะไม่ล่วงหลับหมดทุกคน แต่เราจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่หมด ในชั่วขณะเดียว ในพริบตาเดียว เมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้าย เพราะว่าจะมีเสียงแตร และคนที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาปราศจากเน่าเปื่อย แล้วเราทั้งหลายจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ เพราะว่าสิ่งซึ่งเน่าเปื่อยนี้ต้องสวมซึ่งไม่เน่าเปื่อย และสภาพมตะนี้ต้องสวมสภาพอมตะ เมื่อสิ่งซึ่งเน่าเปื่อยนี้จะสวมซึ่งไม่เน่าเปื่อย และสภาพมตะนี้จะสวมสภาพอมตะ เมื่อนั้นตามซึ่งเขียนไว้ในพระคัมภีร์จะสำเร็จว่า ความตายก็ถูกกลืนถึงปราชัยแล้ว โอมัจจุราชเอ๋ย ชัยชนะของเจ้าอยู่ไหน โอมัจจุราชเอ๋ย เหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหน เหล็กในของความตายนั้นคือบาป และฤทธิ์ของบาปคือธรรมบัญญัติ สาธุการแด่พระเจ้า ผู้ทรงประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลาย โดยพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
หัวใจของข่าวประเสริฐคือ การที่พระเยซูได้ทรงรักเราอย่างมากมาย ทรงยอมตายไถ่บาปเรา และเป็นการตายแบบที่เรียกว่า ทนทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุด ตายแบบคนบาปหนา โดยการถูกตรึงกางเขน แล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็เอาพระองค์ไปฝัง ไว้ในอุโมงค์ แต่วันที่3พระองค์ได้เป็นจากความตาย อันนี้แหละคือหัวใจสำคัญ การที่พระเยซูเป็นความตายเพื่อพิสูจน์ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า ฉะนั้นเมื่อเป็นพระเจ้าแล้วพระองค์ก็มีชีวิตเหนือความตาย ความตายไม่อาจจะกลืนกินพระองค์ได้ ดูเหมือนว่าตายแต่สุดท้ายก็ชนะความตาย อันนี้คือหัวใจแห่งข่าวประเสริฐ และในการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูนั้น พระเยซูก็ได้พิสูจน์กับบรรดาเหล่าสาวก ก็คือโดยการปรากฏกับบรรดาเหล่าสาวกครั้งแรกครั้งเล่า นะปรากฏในห้องชั้นบน สองครั้งสองครา และประทานสันติสุขกับเขา ประทาน พระวิญญาณสุดให้เขา ยืนยันกับโทมัสว่าพระองค์เป็นจากความตาย ปรากฏกับ สาวกที่เดินทางไป บ้านของเขาที่เอมมาอุส ระหว่างทาง ปรากฏกับ มารี ชาวมักดาลา ปรากฏกับผู้หญิง ปรากฏกับเปโตร กับสาวกรวม7คน ที่บอกว่าจะไปจับปลา แล้วเขาก็จับปลาไม่ได้ทั้งคืน และยังมีการปรากฏอีกหลายครั้งล่าสุด คือพระองค์ปรากฏกับคน อย่างน้อย500คน ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ การปรากฏเพื่อยืนยันว่าพระเยซู ทรงเป็นพระเจ้า ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นพยานสำคัญ ที่ทำให้เหล่าสาวก มีความเด็ดเดี่ยว ในการพยานว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า โดยเหตุผลเนี้ยบรรดาสาวกของพระองค์เนี่ย ไม่กลัวตาย ไม่กลัวตายในเรื่องที่ยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ถึงแม้ว่าจะถูกกล่าวห้ามแล้วกล่าวห้ามอีก ถึงแม้ถูกเฆี่ยนถูกตีถูกขู่จะฆ่า หรือบางคนก็ถูกฆ่าด้วย ก็ยินดี เพราะว่าเขามั่นใจว่าพระเยซูที่เขาเชื่อนั้นทรงเป็นพระเจ้า อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา เราอาจจะไม่ได้เห็นพระเยซูอย่างที่สาวกเห็น แต่พระเจ้าก็มีสิ่งอื่นมาทดแทน ก็คือประสบการณ์ชีวิตของเราในพระเจ้า ประสบการณ์ชีวิตของเราพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เกิดครั้งเดียว มันเกิดครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนอย่างที่พระเยซูได้ปรากฏกับบรรดาสาวก และที่สำคัญปรากฏมากกว่า เรามีประสบการณ์พระเยซูครั้งแล้วครั้งเล่ามากกว่าบรรดาสาวกด้วยซ้ำไป ซึ่งจะยืนยันให้เรามั่นใจว่าพระเยซูที่เราเชื่อ ถึงแม้ว่าเรามองไม่เห็น แต่เรามั่นใจว่าคือพระเจ้าจากประสบการณ์ที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามแต่ ในเรื่องประสบการณ์ในการกลับใจใหม่ เรารู้ว่าเราเป็น คนบาปเพราะพระเจ้าสำแดงบางอย่างกับเรา ทำให้เรารับรู้ว่าเราเป็นคนบาปและยอมกลับใจใหม่ ประสบการณ์ในการที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้น ความเข้าใจชีวิตที่ถูกต้องมากขึ้น การช่วยเหลือของพระเจ้าในยามวิกฤตในชีวิตของเรา ในเหตุการณ์ต่างสิ่งต่างนี้ยืนยันว่าพระเยซูที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้า ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เห็นพระองค์ แต่เรารู้เรามั่นใจ ว่าพระเยซูเจ้าจากประสบการณ์ของเรา นั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ให้เรามาทบทวนชีวิตเรา เพลงบทหนึ่งในเพลงชีวิตคริสเตียนถือว่าดี นับพระพร นับพระพรกำลังแปลความหมายว่านับประสบการณ์ ทุกครั้งที่เรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตามแต่ และทำให้เรามีความรู้สึกไขว้เขวว่า พระเจ้ามีจริงหรือเปล่า พระเยซูพระเจ้าหรือเปล่า ลองนั่งนับพระพรดูหรือนับประสบการณ์ ตั้งแต่วันแรกที่ท่านรู้จักกับพระเจ้ามา ท่านมีประสบการณ์อะไรบ้าง เมื่อท่านนับไปนับไปนับไป ท่านก็จะรู้สิว่าพระเยซูพระเจ้า เมื่อท่านมั่นใจอีกครั้งว่าพระเยซูพระเจ้า เราก็จะมั่นใจว่าพระเจ้าจะไม่ทิ้งเรา เพราะพระเยซูนี้เป็นพระเจ้าที่ทรงห่วงใยเรารักเรา และสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งเราจะอยู่กับเราเสมอไป เราจะร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ พระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้า พระองค์ได้พิสูจน์ชีวิตแล้วว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่มีอำนาจเหนือความตาย ความตายไม่สามารถกลืนกินพระองค์ได้ ทำให้สาวกนั้นมั่นใจในพระองค์ จากการเป็นความตายของพระองค์ และในท่ามกลางพวกหลายก็เช่นเดียวกัน ประสบการณ์ชีวิตของหลายที่มีกับพระองค์ครั้งแล้วของเรานับไม่ถ้วน ยืนยันว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า นั้นขอองค์พระเจ้าทรงอวยพรข้าพหลาย ที่ติดตามพระองค์ไปด้วยความมั่นใจ เพราะเรารู้ว่าเมื่อเราเดินไปกับพระเยซู เท่ากับเราเดินไปกับพระเจ้าฉะนั้นเราไม่กลัวอะไร สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน